โอเคครับศิลปินสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวนิดนึงครับผม
ชื่อพรทวี พาพิมพ์ครับผม เป็นศิลปิน Frameworking ของ BGC Glass Studio ครับผม
ครับผมในงานเทศกาลครั้งนี้เอาอะไรมาแสดงเล่าให้ฟังนิดนึง
ในงานแสดงครั้งนี้ผมก็นำผลงานทั้งหมด2ชิ้นนะครับผม
ครับผม
จะเรียกว่า ชีวิตก็เปรียบเสมือนดอกไม้ ครับผม อย่างเช่นตัวอย่างชิ้นแรกที่ผมทำขึ้นมาคือดอกลาเวนเดอร์ อันนี้จะเปรียบเทียบเหมือนกับ
อ๋อ
ดอกไม้ที่สามารถเบ่งบานได้ทุกฤดูกาลและทุกสภาพอากาศ ครับผม ส่วนดอกที่สองนี่ก็จะเป็นดอกบัวดิน อันนี้จะบอกถึงว่า จะผ่านเรื่องฝนตก แล้วก็ การเบ่งบานของดอกบัวดินเนี่ยจะชอบเบ่งบานในเวลากลางคืน เบ่งบานสะพรั่งได้ตลอดเวลา ผมจึงทำผลงานนี้ขึ้นมาเพื่อจะสะท้อนถึงความสำเร็จของมนุษย์ ความสำเร็จของตัวเราเอง ว่าความสำเร็จของทุกคนน่ะจะไม่เหมือนกัน ว่าบางคนอาจจะมีความสำเร็จได้เร็ว บางคนอาจจะสำเร็จได้ช้า แต่ถ้าเราไม่หยุดที่จะพัฒนา ไม่หยุดที่จะเรียนรู้ เราก็จะสามารถเบ่งบาน และประสบความสำเร็จได้ในแบบของเราเองครับผม
ครับผมอันนี้มาลงที่เทคนิคนิดหนึ่งอันนี้ก็คืองานต่อแก้วเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
มันแยกเป็นส่วนๆเลยเลยกระถางอ่อนกระถางนี้เป่าเป็นเส้นแล้วมาสานกัน
ใช่ครับผม เราจะทำการยืดแท่งแก้วจากแท่งใหญ่ๆก่อน
อ่า
จากนั้นก็จะมาวัดขนาดและรูปทรงจากที่เราได้คำนวณไว้คิดไว้จากนั้นเราก็ขึ้นรูปทรงของกระถางก่อนครับผม
อ่า อ่า ครับผมแล้วตัวดอกไม้แต่ละดอกนี่ทำเลยยังไงฮะ
จากนั้น จาก
มันหลายขั้นตอนเลย
ใช่ครับผมก็จะมีความซับซ้อนคือหนึ่งเราก็จะดูสเกลของ
อ่า
ศึกษาเรื่องดอกไม้ที่เราต้องการจะทำก่อน ว่าหนึ่งความเบ่งบานของเขาจะเป็นลักษณะแบบไหน
ครับ
กลีบของเขาจะบานเป็นลักษณะแบบไหนรวมทั้งเกสรต่างๆเราถึงจะคำนวณเรื่องสีเรื่องอะไรให้กับเหมือนจริงที่สุดสำหรับผลงานที่เราทำออกมาครับผม
อ่า อันนี้อย่างเกสรนี่ก็เป่าทีหนึ่งก่อนได้ไหมให้เป็นสีเหลือง
ใช่ครับผมเราต้องทำเกสรก่อนทีละเส้นก่อนเลยลากทีละเส้นก่อน
ลากเทเส้นก่อนมาแล้วก็ค่อยมาลงเป็นกลีบ
ลากทำเป็นกลีบครับผม
ที่เป็นสี แล้วก็เอามาติดกัน
ใช่เลยทำเป็นกลีบไว้ก่อน
อ่า
อย่างหนึ่งดอกเนี่ยจะมีทั้งหมด6กลีบ
อ่า
เราจะทำทั้งหมด6กลีบไว้ก่อน
ครับ
ทำแต่ละดอกแต่ละดอกวางโฟกัสไว้ก่อนว่าจะทำดอกไหนก่อน จากนั้นก็ทำเกสรเสร็จแล้วถึงจะนำกลีบมาต่อ
อ่า มาต่ออ๋อเป็นช่อดอกโอ้โหนี่ก็
ไล่เรียงทีละอัน
ไม่ใช่ง่ายๆเลยนะเนี่ย
ใช่ครับผม
แล้วส่วนตัวไอ้ที่เป็นก้านใบก็เป็นแก้วสีเขียวเข้ามา
ใช่ผม ใช่ครับผม
แล้วก็มาจัดวางแต่ก้านนี้ก็ต้องเล็งให้ดีเนาะ
ใช่เราต้องหาช่องไฟแล้วก็ มุมในการลงของดอกไม่ให้เกิดการ เบียดกันเกินไปจัดองค์ประกอบให้ดีครับผม
ครับผมทำไมเลือกบัวดินเมื่อกี้บอก
ผม อยากจะเปรียบเทียบดอกไม้สองแบบว่าหนึ่ง ดอกที่บานระหว่างกลางวัน
อ่า
กับดอกที่บานกลางคืน
ครับผม
จะแตกต่างกันยังไงแต่จุดมุ่งหมายคือ ถึงจะเป็นช่วงคนละเวลาแต่การเบ่งบานของแต่ละคนเนี่ยก็มีช่วงเวลาที่เดียวกับดอกไม้ แต่ละช่วงเวลาของดอกไม้ก็อาจจะบานกลางคืนได้บานกลางวันได้ ประมาณนั้นครับผม
อันนี้บานกลางวันหรือกลางคืน
ตอนกลางคืนครับผมดอกบัวดินใช่ครับผม
บานกลางคืนบัวดินบานกลางคืนมาดูดอกที่บานกลางวันอันนี้ก็ระยิบระยับอันนี้คืออะไรนะเมื่อกี้บอก
ดอกลาเวนเดอร์ครับผม
ลาเวนเดอร์
ใช่ครับผม
ที่เป็นกลิ่นหอมๆกลิ่นลาเวนเดอร์อันนี้เวลาเราทำเราก็ต้องเกสรก่อนเหมือนกัน
ใช่ อันนี้เราทำ ครั้งเดียวจบเลยครับ เริ่มจากการยืดแก้วเสร็จ
อ่า
จากนั้นเราก็ทำ ขึ้นรูปทรงดอกเลย
แล้วเวลาขึ้นรูปทรงดอกพี่ใช้เทคนิคยังไงใช้ครีมมาดึงหรืออะไร
ไม่ครับผมใช้เทคนิคการหลอมให้แก้วละลาย จากนั้นใช้การตวัดขึ้นทีละเส้น
อ่า
ไล่ลำดับไล่เป็นทีละเส้นละเส้นละเส้นเป็นชั้นลงมาเรื่อยๆ
อ๋อ
จะแตกต่างจากดอกบัวดิน
บอดิงใช้คือประกอบ
ใช่ต้องใช้การประกอบแต่
อืม
ดอกลาเวนเดอร์คือเราจะเสร็จในครั้งเดียวเลยในการทำ
เหรอฮะโอ้อยากเห็นวิธีการทำจังเลย
ได้ครับผม
มันต้องยากมากป่ะ
ครับผมก็อยู่ที่
มันก็คือยืดออกมาแล้วก็แล้วไอ้ตรงม่วงๆอย่างเงี้ยเราทำสียังไงอ่ะ
อ๋อจะเป็นสีเฉพาะตัวครับผมเราจะมีสีเฉพาะอยู่แล้วว่าสีม่วงอ่อนม่วงเข้ม
มันอยู่ในแก้วที่เรายืดเลยตั้งแต่เผา
สีฟ้า แก้วที่เรามีประจำอยู่แล้วแก้วที่เราสั่งซื้อมา
อ๋อ อ๋อแล้วเราก็เลือกเป็นเส้นๆนะเป็นม่วงบ้างน้ำเงินบ้างสวยเชียว
ครับผม ใช่ อันนี้การผสมผสานสี
อ๋อ
เราใช้การผสมผสานสีเพื่อให้เกิดสีแปลกใหม่ที่เพิ่มสีสัน
ครับผม
และความระยิบระยับให้มากขึ้นครับผม
อืม อันไหนยากกว่ากันระหว่างลาเวนเดอร์กับหรือยากคนละแบบ
ยากคนละแบบครับผม
ยากคนละแบบใช่ไหม
เพราะว่าอย่างลาเวนเดอร์เนี่ยก็คือแบบ เสร็จในครั้งเดียว
อืม
ต่อหนึ่งดอก
ถ้าผิดก็ทิ้งเลยผิดก็ทำใหม่
ใช่ครับผมใช่ครับผมแต่ถ้าเป็นบัวดินก็คือเรามีการ
ส่วนอันนั้นเป็น
ถ้ากลีบไม่เท่ากันเนี่ยเราสามารถ ลดขนาดได้
อ๋อ
แก้ไขได้แต่ถ้าอย่างลาเวนเดอร์เนี่ยคือต้องเป๊ะครับผม
โอ้แล้วสวยนะแล้วตัวขีดข้างในนี้ตัวแจกันที่กระเป๋าออกมา
ใช่ครับผม
อ๋อเป็นรูนะ
ใช่ครับผม
อ๋อเป็นแบบเหมือนเป็น concept เดียวกันเป็นเส้น
เราอยากให้
แต่ใช้แก้วแก้วสีเขียว
มองเป็นเส้นเป็นเหมือนกับรากของเขาที่เรามองไม่เห็น
อ่า
ทุ่งหญ้าครับผม
มีเสน่ห์มากเลย ดอกลาเวนเดอร์สวยครับ คือเป็นเทคนิคของศิลปินเนาะเป็นเทคนิคของช่างแก้วอะเนาะแต่งานออกมาแล้ว นะเป็นสองดอกบานกลางคืนบานกลางอันนี้บานกลางวันใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อันนี้ก็คืออยู่เขาอยู่เป็นทุ่งอ่ะแล้วเราก็ไปเด็ดเข้ามา
ใช่ ใช่ครับผม
ปักใจกันนะ โอ้สวยสวยสวยพี่เดินชิดหน้าเข้ามาเดินอยู่ยืนอยู่กลางเลยโอเค เสน่ห์ของงาน ศิลปะที่เป็นทำมาจากแก้วเนี่ยมันอยู่ตรงไหนพี่เล่าให้ฟังนิดนึง
เสน่ห์ของงานศิลปะแก้วครับผมอยู่ที่ความแวววาวของแก้ว
อืม
ในส่วนมุมมองผมนะครับผม
อ่า
เพราะว่าหนึ่งอ่ะถ้าเราได้กระทบกับแสงไฟอ่ะ จะเกิดความระยิบระยับเหมือนเพชร
อืม
ทำให้แบบว่าเกิดความหลงใหล
อืม
ประมาณนั้นแหละครับ
อืมแล้วก็ มันต้องอยู่กับไฟมันขึ้นอยู่กับไฟด้วย
ขึ้นอยู่กับแสงไฟด้วยครับผม
อ่า
ถ้าไม่อยู่กับแสงไฟก็ต้องเล่นสีดอกไม้ ให้มีสีฉูดฉาดขึ้น
อืม
ว่าดูที่สภาพ ห้องสภาพที่จะถ่ายทอดอารมณ์ของเรา ประมาณนั้นครับผม
ได้ช่วงนี้พี่ทำก็เป็นดอกไม้ถ้าส่วนใหญ่งานศิลปะ
ก็ ไม่ครับผม
มีอย่างอื่นด้วยไหม
ก็จะมีทำมันจิวเวลรี่
ไหนลองไปดูสิจิวเวลรี่นี่คือ
อ๋อครับผม อันนี้จะเป็นจิวเวลรี่เป็นพวก
อ๋อ ก็คือเป็นเครื่องประดับเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลย
เครื่องประดับต่างๆใช่ครับผม
อ๋อก็คืออันนี้ฝีมือพี่หมดเลยทั้งหมด
ครับผม
อ่าอันนี้เป็นเป่าแก้วเหมือนกันแล้วทำลายมันได้ยังไง
ใช่ครับผม ก็คือการผสมสีสร้างลวดลาย
การผสมสีร่างลายอ๋อ
ครับผม
ในถึงพื้นนี้
อันนี้ก็จะมีของศิลปินท่านอื่นที่แบบคิดค้นช่วยกันว่าต้องการทำรูปทรงไหน
อ๋อ อ๋อแต่ว่ามันออกมาได้ หลายหลายอย่างหลายประเภทอันนี้ก็เป็นต้มหู
ใช่ครับผม
เป็นต้มหูเป็นต่างหู อะไรพวกนี้ได้ใช่ไหมครับ
ที่ครับผมรวมถึงเป็นของ souvenir ของที่ระลึกต่าง
อ๋ออันนี้พี่ทำได้ไหม
ส่วน นกยุงนี่จะเป็นของผมทำครับผม
อ๋อนกยูงทำยากนะ
อันนี้ก็จะ <laughs> น่าจะยากที่สุดครับ
ตัวหางนี่ ดึงครั้งเดียวเหมือนลาเวนเดอร์ไหม
ใช่ครับผม
อ๋อก็ดึงออกมาแต่ว่า
ต้องเป๊ะแต่ต้องลากเส้นให้มีขนาดที่เล็ก
ให้ มันสวยใช่ไหมแล้วงานพวกนี้พอทำออกมามันเป็นชิ้นเดียว
ใช่ครับ ใช่
ไม่อีกชิ้นอาจจะคล้ายกันไม่เหมือนเป๊ะ
ไม่เหมือนเป๊ะ
อ๋อก็ถือว่าเป็น masterpiece
ขนาดรูปทรงต่างๆมันไม่เหมือน
เป็นชิ้นเดียวแต่ส่วนใหญ่ก็จะทำแบบละชิ้นแบบละชิ้นแล้วก็เปลี่ยนไป
ครับผม ใช่ครับผม
อันนี้เป็นของพี่ได้ไหม
ของน้องอีกท่านหนึ่งครับเดี๋ยวจะมา
ของคนอื่นได้แต่ว่ามันทำได้หลายอย่างแต่นกยูงพี่สวยมากเลยนะ
ครับผม
ได้ได้โอเคพี่อยากจะผมอยากจะให้เชิญชวน คนมาชมงานนิทรรศการครั้งนี้เป็นศิลปะงานศิลปะที่ทำมาจากแก้วหาชมยากด้วย
ใช่ ครับผมก็
เชิญชวนคนมาชมนิดนึงครับ
อยากจะฝากคนที่รักในงานศิลปะแก้วนะครับผมหรือรักในงานศิลปะทุกอย่าง ลองมาเยี่ยมชมงานศิลปะแก้วที่เป็นรวมของศิลปิน BGC Glass Studio ของเรา ชื่องานว่า Glass Work
Work
ครับผม
เป็นงานจากแก้วเลยก็จัดที่ ห้อง249ชั้น2 River City นะครับ
ใช่ครับผม
ตลอดทั้งเดือนพฤศจิกายนนี้เลย
ใช่ครับผม
ได้ก็มาชมได้มีศิลปินมาอยู่ประจำคอยอธิบาย
อยู่ประจำครับผมให้ความรู้อธิบายทุกอย่าง
นะ
ครับผม
ได้ก็งานแก้วก็น่าสนใจนะครับแล้วก็เป็นเครื่องประดับด้วยเป็นอะไรได้หลายๆอย่างนะครับก็ขอให้นิทรรศการประสบความสำเร็จขายได้เยอะๆนะครับพี่ขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับผม